สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกตามเคยครับ อันนี้มาตามกลิ่นครับ ได้กลิ่นหอมของดอกไม้ชนิดหนึ่ง ที่มีกลิ่นหอมฟุ้งหอมขจร ก็ค่อนข้างจะเดินลำบากครับ มี เป็นร่องหิน แล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็มี เถาไม้เลื้อยปกคลุม บางคนเรียกดอกสลิด บางคนเรียกดอกขจร แต่อันนี้เป็นของที่อยู่ในป่าครับ แล้วที่ผมทำคลิปในช่องรักป่าเนี่ยก็คือว่าไม่ใช่คลิปที่ว่าหาเก็บของป่า หาผักหาโน่นหานี่นะครับ เป็นแค่คลิป แนะนำต้นไม้เล็กบ้างใหญ่บ้างรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างนะครับเอามาเผยแพร่ แนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมได้รู้จักกันครับ อันนี้ดอกเขาจะมีกลิ่นหอมแล้วก็กินได้ครับ ก็มีบางคนก็นำ ไปปลูกที่บ้านครับก็ได้ผลดีครับ มันขยับตัวลำบากครับเพราะ มันเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็มีต้นไม้ขึ้นคุมอยู่มองไม่เห็น ส่วนมากก็จะนิยมเอาไปลวก จิ้มน้ำพริก เอาไป ทอดไข่ หรือทำกับข้าวได้หลายๆอย่างครับ ครับก็นำมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ ป่าไม้ก็ถ้าอุดมสมบูรณ์ก็ จะมีพืชพันธุ์ธัญญาหารที่อยู่ในป่าเนี่ยครับให้ได้เก็บได้กินกัน ทีแรกก็ไม่เห็นต้นหรอกครับ เขาเป็นประเภท พืชประเภทมีหัวอยู่ใต้ดินนะครับ ถ้าหน้าแล้งก็จะเหี่ยวแห้งเฉาหายไป พอได้ผลก็จะเกิดงอกงามขึ้นมาใหม่ แล้วก็เป็นประเภทไม้เครือไม้เลื้อยครับ หัวเขาก็จะคล้ายๆหัวมันสำปะหลังนะครับ ภาพมันจะชัดหรือไม่ชัดก็ยังไม่รู้ว่าเป็นโทรศัพท์เครื่องใหม่อะครับ เครื่องเก่ามันพังไป ก็เอาเครื่องนี้มาแทน ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ